คมRECAP ของเรานะฮะกลับมาอัปเดตกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเรือไททันนะฮะเรือสำรวจใต้ท้องทะเลครับที่ล่าสุดนั้นผลยืนยันชัดเจนแล้วครับว่าเรือไททันลำดังกล่าวนั้นครับได้ระเบิดในท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยและพบผู้เสียชีวิตจำนวน 5 ราย เรือลำดังกล่าวนั้นได้ระเบิดครับหลังจากมีการสำรวจและก็ค้นหาและก็พบซากของเรือไททันนั่นเองครับโดยข้อมูลดังกล่าวนะครับได้รับข้อมูลมาจากหน่วยยามฝั่งสหรัฐนะครับที่ได้ส่งหุ่นยนต์นะฮะ ROV นั้นลงไปสำรวจและก็พบซากของเรือไททันนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากเรือไททานิกประมาณกว่า 400 เมตรครับในระดับความลึกกว่า 4,000 เมตรนะฮะ โดยชิ้นส่วนที่ค้นพบนั้นนะฮะมีความสอดคล้องกับเรือไททันครับผมซึ่งปรากฏว่าหลังจากมีการตรวจข้อมูลแล้วนะฮะเกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงนั่นเองโดยขณะนี้นะครับยังไม่พบร่างของผู้สำรวจที่ลงไปในเรือดำน้ำลำดังกล่าวซึ่งด้านเจ้าของบริษัทเรือไททันนะฮะก็ได้ออกมาแถลงการนะครับถึงเหล่านักสำรวจทั้ง 5 คนว่าพวกเขานั้นมีจิตวิญญาณของนักสำรวจและพวกเขาจะอยู่ในดวงใจของทุกคนตลอดไป โดยนักผจญภัยทั้ง 5 คนนะฮะประกอบไปด้วยสต็อกตัน รัชนะฮะ CEO ของ Ocean Gate เจ้าของบริษัททัวร์ชมซากเรือไททานิคนั่นเองครับถัดมาครับฮามิช ฮาดิงมหาเศรษฐีและก็นักสำรวจชาวอังกฤษครับและอีกหนึ่งท่านครับผมก็คือพอลเฮนรี่ นาโกเลตอดีตนายทหารเรือระดับสูงของกองทัพเรือฝรั่งเศส ชาซาดา ดาวูดนักธุรกิจเชื้อสายอังกฤษปากีสถานและสุเลมาน ดาวูดลูกชายวัย 19 ปีของนักธุรกิจรายดังกล่าวครับซึ่งนักผจญภัยทั้งหมดนั้นนะครับได้ถูกระบุว่าพวกเขานั้นได้เสียชีวิตลงแล้วครับทางคมRECAPของเรานะฮะก็ต้องขอแสดงความอาลัยกับผู้จากไปและแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย